ตอนนี้ผมสังเกตว่าสัญญาณของเหรียญ SIX นะครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ซึ่ง CDC Action Zone ก็เหมือนกำลังจะเขียวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะรอดู CDC Action Zone Confirm ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าโดยหลักแล้ว RSI ตัดขึ้นมาสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัดขึ้นหลังจากที่มีการขึ้นไปแล้วย่อลงมา จะเป็นการ ขึ้น 1 ลง 2 แล้วขึ้น 3 นะครับ ตรงนี้ผมก็เลยเข้าออเดอร์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะ stop loss ใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขา 2 ขึ้น 3 จริงๆนะครับ มันจะขึ้นสูงมากแล้วก็ไม่หยุดนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ผมก็จะให้มันขาดทุนอยู่แค่ตรงจุดนี้นะครับ ก็ไม่เดินหน้าต่อนะครับ ซึ่งถ้าลองวัด เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงของไม้นี้นะครับ ผมเข้าที่จุดนี้ ตอนนี้ก็ความเสี่ยงก็อยู่ที่ 3.6% นะครับ ก็คือถ้าไม้นี้ผม คาดการผิดนะครับ ก็จะเสียไปแค่ 3% นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เปอร์เซ็นต์น้อยๆ แล้วเราก็ไปรอจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำไมถึงตัดสินใจเข้าออเดอร์ที่ จุดนี้นะครับ เพราะว่าสังเกตว่า มีการลงมาแรงมากเลยนะครับ ลงมาแรงมาก แล้วก็ตรง RSI นะครับ ก็มี Divergence นะครับ ก็เริ่มกลับตัวแล้วนะครับ ตรงนี้ เริ่มกลับตัวแล้วในระหว่างที่กราฟราคาก็ยังตกอยู่นะครับ หลังจาก กลับตัวครับ ก็เบรก RSI 100 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อลงมา ตรงนี้ผมจะมองว่า ถ้าให้นับนะครับ ก็จะเป็น <coughs> การทำ A B C X นะครับ หรือบางทีก็ถ้าเป็นระดับ bottom เท่ากันนะก็นับเป็น A B C X แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นขึ้น 1 ลง 2 ไปแล้วนะครับ แล้วต่อไปก็จะขึ้น 3 หรือถ้า พรุ่งนี้นะครับ แรงกลับตัวการกลับตัวไม่แรงนะครับ เราก็ตัดสินใจ คัดออกก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็น กำลังจบนะครับ จบขาลงแล้วก็กลับตัวเป็น A B ขึ้น C C จะขึ้นนิดเดียวนะครับ สัก ไม่ถึงครึ่งนะครับ C แล้วก็จะลงมาที่ X นะครับ X อาจจะลงโหดมากจนถึงข้างล่างนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะลงมาแค่ประมาณแถวนี้นะครับ ตรงนี้ก็พิจารณาดูนะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้ขึ้นไม่แรงก็คือคัดออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็มาบันทึกนะครับ ข้อมูลการเข้าออเดอร์ของวันนี้นะครับ วันที่ 24 นะครับ 24 เดือน 11 ทับ 2022 จำนวนเงินเข้าออเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็คลิกตายตัวนะครับ ถ้าเล่น 500 ก็คือทุกครั้งก็เข้า 500 ความเสี่ยงถ้า 10% คือ 50 บาทนะครับ ไม้นี้ 3% ก็ไม่ถึงครึ่งนะครับ ไม่ถึง 50 นะครับ ก็แค่ประมาณ 20 บาทแถวๆนี้นะครับ เราก็มารอดูว่า เราจะ sell ตอนไหนแล้วก็จะกำไรหรือขาดทุนกันนะครับ ซึ่งก็คิดว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะ นะขึ้นไปต่อนะครับ ถ้า นับไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะ มีการกลับตัวไปแล้วนะครับ ก็เตรียมขึ้นนะครับ โอเคพรุ่งนี้มาดูผลลัพธ์กันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างครับ